จากที่ช่วงนี้จะเห็นข่าวกรณีสาวกสามนิ้วอย่างบุ้งตะวันแฟรงค์แก๊งทะลุวังผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองเป็นข่าวต่อเนื่องมาหลายวันแล้วและจากที่ล่าสุดพ่อของตะวันได้ทำหนังสือไปยังอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยอ้างว่าตะวันและเพื่อนอาจถึงแก่ความตายระหว่างการสอบสวนได้ใครจะต้องรับผิดชอบการตายจากกรณีที่ศาลมีคำสั่งไม่ให้ปล่อยตัวชั่วคราว ก่อนหน้านี้นายอัษฎางค์ ยมนาคนักวิชาการอิสระก็ได้กางกฎหมายฟาดกลับพ่อตะวันมาแล้วว่าทำไมศาลถึงยกคำร้องปล่อยตัวชั่วคราวและหากย้อนกลับไปเมื่อไม่นานมานี้ตะวันเคยได้รับการประกันตัวแล้วแต่ก็มีประวัติออกมาทำผิดซ้ำซึ่งก็โดนถอนประกันตะวันถูกจับกุมเมื่อวันที่ห้ามีนาคมขณะยืนไลฟ์สดก่อนมีขบวนเสด็จบริเวณถนนราชดำเนินนอกจนถูกแจ้งข้อกล่าวหามาตราหนึ่งหนึ่งสอง จากกรณีทำโพลขบวนเสด็จที่สยามพารากอนเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าและคดีหนึ่งหนึ่งสองจากกรณีไลฟ์สดทาง เฟซบุ๊ก ก่อนมีขบวนเสด็จเมื่อวันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าต่อมาวันที่เจ็ดมีนาคมศาลอาญามีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างสอบสวนหนึ่งเดือนหลังจากได้รับอิสรภาพชั่วคราวตำรวจสน.นางเลิ้งได้ยื่นคำร้องต่อศาลเมื่อวันที่ห้าเมษายนขอถอนประกันผู้ต้องหาคดีหมิ่นสถาบันรายนี้เนื่องจากตะวันทำผิดเงื่อนไขการประกันตัวต่อมาศาลอาญาก็มีคำสั่งเพิกถอนประกันเนื่องจากตะวันทำผิดเงื่อนไขการประกันตัว และล่าสุดเพจ Facebook อย่าง ฤๅ History โพสต์ข้อมูลระบุว่าถ้าจะพูดถึงคนที่ถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเราต้องพูดคุยกันในประเด็นที่ว่ามีการดูหมิ่นหมิ่นประมาทแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ด้วยพฤติการอย่างไรบุคคลเหล่านั้นจึงถูกดำเนินคดีไม่ใช่ออกมาบิดเบือนว่าแค่ปราศัยบนเวทีชุมนุมอ่านแถลงการแจกหนังสือหรือแม้แต่แต่งชุดไทยก็ถูกแจ้งความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองและวันนี้รือจะมาอธิบายข้อเท็จจริงของหลายๆกรณีที่มีการดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งมีบางสื่อชอบพูดความจริงไม่หมดจนเกิดความเข้าใจผิดขึ้นในสังคมการปราศัยบนเวทีชุมนุมมีคนอ้างว่าแค่ปราศัยบนเวทีชุมนุมก็โดนคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วคำกล่าวอ้างนี้ไม่ถูกต้องเพราะเราต้องดูด้วยว่าเนื้อหาของการปราศัยนั้นมีอะไรบ้างซึ่งบันทึกข้อกล่าวหาของทางเจ้าหน้าที่ก็ระบุชัดเจนว่าคำปราศัยในที่ชุมนุมเป็นการกล่าวหาผู้อื่นฝ่ายเดียวไม่มีพยานหลักฐานยืนยันและเป็นการพูดในทางที่ทำให้พระมหากษัตริย์อาจได้รับความเสียหายนั่นเอง การอ่านแถลงการหน้าสถานทูตเยอรมนีจากบันทึกแจ้งข้อกล่าวหาของพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆก็ได้บรรยายไว้ว่าเนื้อหาในแถลงการถือเป็นการจาบจ้วงปลุกเร้าให้ผู้ชุมนุมมีความรู้สึกดูหมิ่นเกลียดชังและมีเจตนาที่จะให้ประชาชนละเมิดกฎหมายและอย่าลืมว่ามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มีหลักเกณฑ์เดียวกันกับความผิดอาญาฐานดูหมิ่นทั่วไปต่างกันเพียงแค่มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้นมุ่งคุ้มครองตำแหน่งพระมหากษัตริย์ดังนั้นการตั้งคำถามในลักษณะชี้นำหรือการกระทำใดๆที่แม้จะไม่ต้องพูดออกมาเพียงแค่แสดงออกให้เห็นก็เป็นความผิดฐานดูหมิ่นได้ การแต่งชุดไทยหรือการแต่งกายเลียนแบบกรณีนี้มีบางคนอ้างว่าแค่แต่งชุดไทยทำไมโดนคดี หนึ่งหนึ่งสอง ในประเด็นนี้การที่ศาลจะพิจารณาว่าพฤติการของจำเลยเป็นการดูหมิ่นหมิ่นประมาทหรือไม่นั้นจะพิจารณาจากความรู้สึกนึกคิดของคนทั่วๆไปไม่ได้พิจารณาจากความรู้สึกของผู้ใส่ความหรือผู้ถูกใส่ความเพียงอย่างเดียวดังนั้นแม้คนที่โดนคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จะอ้างว่าไม่เคยระบุเฉพาะเจาะจงถึงในหลวงหรือสมเด็จพระราชินีเลยแต่ถ้าพฤติการของพวกเขามีการกระทำที่บ่งชี้ได้ว่ามีเจตนาล้อเลียนเสียดสีที่เข้าข่ายการดูหมิ่นหมิ่นประมาทยังไงเสียก็มีความผิดอยู่ดี ส่วนทางด้านคดีนั้นที่มีการพูดกันว่ามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อกลั่นแกล้งกันในทางข้อเท็จจริงก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนื่องจากคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นคดีที่มีความละเอียดอ่อนพนักงานสอบสวนเพียงคนเดียวไม่สามารถที่จะมีอำนาจสรุปสำนวนการสอบสวนได้เองโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อพิจารณาสำนวนก่อนส่งพนักงานอัยการฟ้องนั่นเอง
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ